งานแรกของน้องบัวตองนะครับผมใจสั่นนิดนึงครับ น้องบัวตองก็จะมี หวัดเสียวตกใจนิดหน่อยนะครับผม เพราะว่าน้องก็ไม่เคยออกงานนะครับผมไม่ชินนะครับผมก็จะกลัวๆเครื่องเสียงนิดนึงครับผม
เริ่มแล้วนะครับผมสวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับผม ตอนนี้กระบวนของเราก็ได้เริ่มแล้วนะครับ สวยงามมากๆเลยครับ ขณะนี้นะครับผมก็ ถ่ายอยู่บนมุมสูงครับอยู่บนหลังช้างนะครับ สวัสดีทุกท่านสวัสดีทุกคนนะครับผม ยินดีทุกท่านเข้าสู่ช่องพังคำหมื่นนะครับ วันนี้เราก็ได้พาทุกท่านทุกคนนะครับ มาร่วมบุญนะครับ มาร่วมบุญกฐินนะครับ มาร่วมบุญกฐิน นี่ก็จะเป็นภาพบนหลังสูงนะครับผมภาพบนหลังช้างนะครับ ภาพสูงๆนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้ควานโจ้ก็ เป็นแอดมินให้กับควานโต้งนะครับผม นี่น้อง
งานแรกครับผมงานแรก
งานแรกของน้องบัวตองนะครับผมใจสั่นนิดนึงครับ น้องบัวตองก็จะมี หวัดเสียวตกใจนิดหน่อยนะครับผม เพราะว่าน้องก็ไม่เคยออกงานนะครับผมไม่ชินนะครับผมก็จะกลัวๆเครื่องเสียงนิดนึงครับผม ครับวันนี้ควานโจ้ก็เป็น
พี่เลี้ยงอยู่ด้านหลัง
โอ้นี่พี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงเจ๊คำหมื่นครับเจ๊คำหมื่นครับ วันนี้คอนเอ็กครับคอนเอ็กมาเป็นพ่อควรให้กับ เจ๊คำหมื่นครับผม นี่ครับโอ้ยชุดสวยนะครับชุดสวยของเจ๊คำหมื่นครับผม นี่นะครับผม มาฝั่งนี้ก็ พังพี่ดาวครับผมพังพี่ดาวครับ คอนเมฆครับผม อากาศวันนี้ไม่ร้อนนะครับผมอากาศวันนี้ไม่ค่อยร้อนนะครับ อากาศ เย็นๆสบายนะครับไม่มีแดดเลยนะครับแม่แม่ FC ครับผม เดี๋ยวผมจะพาแม่แม่ FC นะครับไปดู บรรยากาศนะครับ ด้านหน้านะครับผม วันนี้มี น้องๆช้างนะครับมาร่วมกันหลายเชือกเลยนะครับผม มีหนุ่มหล่อสาวสวยทั้งนั้นเลยนะครับผม
ญาติบอนั่นมือหอกกัน ญาติบอ มือหอกตัวใหญ่เด้
ก็พายภูผาครับผมพายภูผาครับ ครับคนอ้วน
ครับสวัสดีครับผม ครับช่องพายภูผาครับผม
หนุ่มหล่อครับหนุ่มน้อยครับวันนี้ทีมงานซุ้มท่าทรายนะครับเราก็มา ร่วมแห่ กองกฐินนะครับที่วัดป่าหนองพยอมนะครับผม แล้วก็ พายชัยมงคลครับผมวันนี้ น้องมอสครับคนมอสเป็นตัวแทนให้กับพายชัยมงคลครับผม นี่ครับ
ไปต่อนะครับไปต่อนะครับ
ครับบัวตอง มีกล้วยกินตลอดทางด้วยนะครับผม วันนี้มีช้างร่วมประมาณ30กว่าเชือกนะครับผม เยอะมากนะครับผม
ตอนนี้งานก็จบลง อย่างสวยงามนะครับผม น้องช้างก็เดินเข้ามา เพื่อจะ ขึ้นรถนะครับผมตอนนี้เดินออกมาครับไม่ใช่เดินเข้ามาตอนนี้น้องช้างก็เดินออกมาเพื่อจะไปขึ้นรถนะครับงานก็เลิกแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เชือกแรกนี่โบวี่นะครับ โพเงินนะครับโพเงิน เชือกที่สามพี่ดาวครับ พังแม่มูล แล้วก็ ช้างที่บ้านตะกางนะครับ ภูผานะครับ เจ๋ของเรากับน้องบัวตอง กำลังเดินต่อมานะครับผม วันนี้งานก็สวยงามนะครับผมมีช้างดารา ช้างซุปเปอร์สตาร์หลายเชือกเลยนะครับ ก็ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าช้างของเราก็ เพิ่งออกงานแรกด้วยนะครับบัวตอง เพิ่งออกงานแรกด้วยนะครับก็เลย เกร็งๆนะครับผมก็เกร็งๆนิดหน่อยนะครับ บัวตองออกมาก่อนเพื่อนเลยนะครับ บัวตองกับเจ๊คำหมื่นนะครับผมเจ๊คำหมื่นนี่จะประคองน้อง มาตลอดนะครับเพราะว่าน้องเด็กใหม่ครับผมต้องประคองมาเรื่อยๆครับผม ตอนนี้น้องเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับผมเริ่มเข้าท่าแล้วนะครับตอนนี้เริ่มเก่งแล้วนะครับ ถัดมานี่ก็โพเงินนะครับไม่ใช่โพเงินมงคลน้อยครับผมมงคลน้อยครับ ขันเงินพ่อใหญ่ทองคำ ชัยมงคลนะครับก็สีดอคุณเงิน สุดท้ายก็จะเป็นน้ำแตงนะครับผม สำหรับ คลิปนี้นะครับผมคลิปนี้ก็ได้ พาแม่ FC นะครับทุกท่านทุกคนร่วมทำบุญโมทนาบุญกับ ทีมงานนะครับผม กองกฐินนะครับซุ้มท่าทรายนะครับผมก็ ต้องขอบพระคุณทุกท่านทุกคนนะครับโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนเจริญเจริญ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองกิจการการงานรุ่งเรือง ค้าขายร่ำรวยสุขภาพสมบูรณ์ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะครับผม สุดท้ายนี้ผมก็ ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้น้องช้าง พังคำหมื่นของเราด้วยนะครับผม ขอบพระคุณมากๆครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ